พี่หลวงจง
ว่าพรือน้อง
ทำไรอัน
พี่หลวงมัดปลาเค็ม ตากไว้ว่าแห้ง อีกินข้าวอีก
จ้า
เอ้ย มากินข้าว
ตามบายเลยพี่หลวง
เอ้ย กินข้าวอีกว่า ครับ หวัดดีครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงหวาพี่น้อง วันนี้ไม่มีไรมากครับ กะตามมาแลแกงของพี่หลวงจงครับพี่น้อง วันนี้พี่หลวงจงแกงส้มปลากดพี่น้อง แกงกับลูกม่วงเบาครับ แล้วก็ใส่ปลาช่อนกันกับปลาดุกกัน แลตะครับพี่น้อง อ้าย พี่น้องเอ้ย ยวบ ยวบครับ แล้วก็พี่หลวงจงทอดปลาเค็มครับ ปลาเค็มพี่หลวงจงทำเองพี่น้องเอ้ย สองชนิดเลยครับ แล้วก็นี่ตอดองครับ ซอยลูกโดด ซอยหัวหอมหัวเทียมเรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็นี่น้ำชุปครับ น้ำชุปส้มขามเปียกพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาแลผักหนอกของพี่หลวงจงครับ วันนี้มีแส้พี่น้องเอ้ย แล้วก็มีต้นจีครับ แล้วก็มีผักก้านจองครับพี่น้อง ลูกเนียงสมานครับ แล้วก็ตอหมกครับพี่น้อง แล้วนี่ก็ยอดเทียมพี่น้องเอ้ย ยอดเทียมลวกครับ เดี๋ยวพี่หลวงจงตักแกงก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง ได้แรงพี่น้องเอ้ย ได้แรงอกพี่น้องเอ้ย ยอดเยี่ยมพี่น้อง เปรี้ยวสะใจ ผักกาดจองครับ มันหรอย ได้แรงพี่น้องเอ้ย ยอดเยี่ยมครับพี่น้อง ต้มมาครับ หอมพี่น้อง ได้แรงพี่น้องเอ้ย แค่นี้ก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ